สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อนะคะจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราเนี่ยได้กดภาพรวมกับแบบเสียงนะคะแต่ด้วยความที่ว่าตัว AI นะคะ generate ค่อนข้างนานนะก็เลยไม่ได้รอนะคะคราวนี้พอรอให้เขา generate ได้มาเป็นเสียงเรียบร้อยแล้วก็เลยอัดคลิปนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะคะว่าเสียงที่ได้มาเนี่ยเป็นยังไงนะคะก็ลองกดได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเมืองกุสินารากันนะครับ สถานที่สำคัญแห่งสุดท้ายเลยในพุทธประวัติ
ค่ะ เป็นที่ดับขันธปรินิพพานของพระพุทธเจ้า
ครับ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาวันนี้
เราจะเห็นได้ว่ามีทั้งเสียงผู้หญิงแล้วก็เสียงผู้ชายนะคะโทนเสียงค่อนข้างน่าฟังเลยนะคะแล้วก็มีการเหมือนพูดสนทนากันนะคะระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะเกี่ยวกับเรื่องกุสินารานะคะโดยแบบว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ3จุดไข่ปลานะคะแล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะส่วนตรงนี้นะคะเป็นเปลี่ยนแปลงความเร็วในการเล่นนะคะหรือฟังเนาะก็จะเป็นตั้งแต่เสียงช้าๆนะคะจนไปถึงเร็วสุดนะคะเนาะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับกรณีที่จะให้ gen เสียงนะคะเป็นภาษาไทยฟังเสียงเป็นภาษาไทยนะให้เพื่อนๆมาที่การตั้งค่านะคะแล้วก็มาเปลี่ยนภาษาตรงนี้ก่อนนะคะเป็นภาษาผลลัพธ์ตรงนี้นะแล้วก็กดที่ลูกสามเหลี่ยมเนาะเป็นสามเหลี่ยมนะคะคว่ำลงมาอย่างนี้นะแล้วก็เราก็เลือกภาษาไทยนะคะแล้วก็กดบันทึกนะคะไอ้ตัวเสียงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาเล่นตอนแรกนะคะแล้วก็ได้ gen ไปแล้วแล้วก็มีเสียงเนี่ยมาแล้วแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะต้องให้เพื่อนๆนะคะมาตั้งค่าตรงนี้นะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนแล้วคราวเนี้ยเราต้อง gen มันขึ้นมาอีกครั้งนะคะมันถึงจะเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาไทยให้นะคะ refresh นะคะไม่สามารถที่จะทำให้มันเปลี่ยนภาษาได้นะอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะเหมือนสมมุติว่าเรา gen ไปแล้วแล้วตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะให้เราเนี่ยมาลบออกก่อนนะคะมาลบออกไปก่อนอะไรเงี้ยเนี่ยกด3จุดไข่ปลาเหมือนกันนะคะแล้วมาลบออกไปก่อนแล้วก็ gen ขึ้นมาใหม่อีกครั้งโดยการ gen เนี่ยให้เป็นภาษาไทยก็ต้องมาตั้งค่าตามที่บอกไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนซิว่ามีตรงไหนอีกตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการพินโน้ตนะคะถ้าเราต้องการปักหมุดไว้นะคะเราก็สามารถปักได้นะคะเนาะแล้วก็มีอะไรอีกตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวลองดูซินี่คืออะไรเหรอ มันเหมือนเป็นการ Copy เนาะเป็นการ Copy นะคะตรงนี้นะ Copy ข้อมูลแล้วก็มาวาง เป็นการ Copy ข้อมูลนะครับ เป็นการ Copy ข้อมูลจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ อะไรอีกนะมาดูฟังก์ชันแชร์มาดูฟังก์ชันแชร์นะคะก็สามารถแชร์นะคะให้กับ คนที่เรา อยากจะแชร์ข้อมูลนะคะที่เราได้ไปย่อยมาเนี่ยหรือว่าทีมนะคะหรือว่า ทีมงานอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถแชร์ไปให้เพื่อนได้นะคะเราก็สามารถกด คัดลอกลิงก์นะคะแล้วก็ ส่งไปให้เพื่อนได้นะคะตรงนี้เราก็อาจจะต้อง เปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะคะเพราะไม่งั้นก็ไม่สามารถที่ จะทำให้ คนที่รับ ลิงก์ของเราเนี่ยเขาสามารถเปิดดูได้อีกวิธีหนึ่งก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยระบุคนไปเลยนะคะระบุคนไปเลยนะคะว่าเราจะส่งให้ใครนะคะส่งให้กลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ยระบุไปเลยดีกว่านะคะ หรือเราจะเพิ่มอีกสักหน่อยไหม สมมุติ เอาเว็บไซต์ไหมเอาเว็บไซต์เป็น ไทยรัฐดีไหมคะไทยรัฐลองดูไทยรัฐสิ ไทยรัฐนะ โอเคไทยรัฐนะคะเราก็ เลือกไทยรัฐแล้วก็ดูข่าวซะหน่อย ข่าวเอาเป็น ข่าวบันเทิงแล้วกันนะคะ เป็น ลำไยไหทองคำแล้วกัน ก็ copy ลิงก์มาเลยนะคะแล้วก็ลองดูที่เว็บไซต์สิวาง แทรกเข้าไปนะคะ โอเค นี่ก็จะเป็นอีก รูปแบบหนึ่งนะคะเป็นอีก ข้อมูลนะคะอีกข้อมูลหนึ่งในรูปแบบหนึ่งชนิดหนึ่งนะที่เราก็สามารถที่จะให้ AI เนี่ยเข้าไปสรุปให้เราได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ ในรูปแบบของข้อความนะคะหากเพื่อนๆนะคะมีข้อความนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะวางข้อความตรงนี้ไปได้เลยนะคะมันก็จะ generate มาในลักษณะแนวๆเดียวกันนะคะจากที่เราได้ลองทำกันไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะคะของตัว NotebookLM นะคะว่าเราเนี่ยได้มีการ นำข้อมูลอะไรนะคะมาย่อยบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นการแสดงผลนะคะ ว่าเราอยากได้เป็นแบบไหนนะคะ ดูล่าสุดดูชื่ออะไรอย่างนี้ได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ ในการทำคลิปดีๆนะคะ ออกมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ